ทำสำนึกดีครับ วันนี้ก็ไป เราก็มา พบกับหมอแตงบ้านราช พาพ่อแม่พี่น้องมา ศึกษาด้านสมุนไพรเนาะสมุนไพรกับหมอแตง ทีนี้วันนี้หมอแตงจะพาไปดูอะไรนั้น เราคลิปที่แล้วเนี่ยเรา ลงไอ้กาวเครือแดงไป แต่ทีนี้ บางคนก็ฟังแล้วก็บอกว่าฟังเสียงไม่ค่อยชัดบ้างฟังไม่รู้เรื่องบ้างหมอพูดอะไรบ้าง วันนี้เราจะมา ทำคลิปใหม่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกันแบบ ชัดๆนะครับ เดี๋ยวนี้นี่เราจะบอกด้วยว่าใช้กาวเครือแดงนี่กับต้นอะไรบ้างที่จะเอาไปใช้เป็นยาบำรุงร่างกายบำรุงกำลังสำหรับผู้ชายนะครับมันมีต้นอะไรบ้างไป เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ เข้ามาในป่านะครับ ป่านี้ก็นี่ครับตอนแรกเขาก็จะ ตัวนี้ก็ใช้ได้รวมกันนะครับ มันก็จะมีตัวยาอยู่ประมาณสัก5ตัวนี่แหละ ตัวนี้คือกำลังวัวเถลิง เห็นไหมครับว่า จะเป็นหนามสองคู่เหมือนเขาวัวเนาะเขาวัวเขากระทิงพวกนี้เนี่ย สังเกตเห็นไหมครับโหนกตรงนี้คือหัวนี่ตรงนี้ไปอย่างนี้เนี่ยคือเขา นี่มาดูลักษณะใบนะครับ ลักษณะใบก็จะเป็น ใบลีลี ทีนี้ก็ปลาย ตรงแตกใบนี้ก็จะเป็นหนามแหลมๆ ตรงนี้ก็เรียกว่ากำลังวัวเถลิงก็จะใช้คู่กันนะครับ ใช้ส่วนไหนก็คือใช้ส่วนรากก็ได้หรือจะเอา ท่อนตรงเถามันนี้ก็ได้ ทีนี้เอาเท่าไหร่ ก็ถ้าเราไปทำยาต้มเนี่ยเอาแค่1 บาทขึ้นไป1 บาทเท่ากับทอง1 บาทนะก็15 กรัม ทีนี้ก็ตัดเอา ถ้าเราจะใช้ก็วัดเอาก็ได้ไม่ต้องไปคำนวณให้มันมากมายนักเพราะว่า เอาจับเอาอย่างนี้ นี่ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ ก็ได้ท่อนหนึ่งประมาณนี้ จำไว้นะครับนี่ตัวหนึ่งแล้วไปดูอีกตัว อีก4ตัวรู้สึกเย็นเลยนะครับบรรยากาศจะเปลี่ยนเลยจาก ข้างนอกนู้นข้างนอกก็จะร้อน ทีนี้เดินเข้ามาแถวนี้นี่จะรู้สึกเย็น ธรรมชาตินี่ก็ให้คุณหลายอย่าง สมมติว่าคนที่ ร้อนเป็นประจำอยู่แล้วเข้ามาในป่าอย่างนี้ก็เย็นสบายก็ทำให้คลายร้อนได้แล้ว เสียงธรรมชาตินะครับเมื่อกี้นี่ กิ่งไม้หัก ข้างในป่า แถวนี้เนี่ย หมอแตงเคยเข้ามาเอาเป็นประจำนะครับ นี่ครับมาเจออีกต้นหนึ่ง ต้นนี้หลายคนคงเคยได้เห็นคลิปไปแล้ว ต้นนี้คือต้นผาด้าม ผาด้ามก็จะใช้ ลูกก็ได้ ใช้ลำต้นก็ได้ผสมกันเข้าไปแต่จริงๆแล้วก็จะใช้ลูกนะครับใช้ลูกประมาณสัก5ลูก ผสมเข้าไป แต่ตอนนี้ยังไม่ออกลูกเพราะอันนี้เป็นต้นเล็กอยู่ ดูยอดนะครับ นี่ได้2ตัวแล้วเนาะ สำหรับสรรพคุณของต้นผาด้ามนี้ก็คือบำรุงท่านชายเหมือนกันนะครับ บำรุงท่านชายบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดเหมือนกัน กินเข้าไปแล้ว ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็ ไม่ได้นอนทั้งคืนเนาะ นี่นะครับมาเจอร่องรอยแล้วร่องรอยของกาวเครือนะครับ อันนี้กาวเครือแดง กาวเครือแดง ไปดูเถาใหญ่ๆ อ๋อ นู่นครับ เจอแล้วครับ เถานี้น่าจะประมาณสัก100 ปีได้ เห็นใบเห็นเถากันแล้วนะครับ จะรู้ได้ไงว่าเป็นกาวเครือแท้ๆเนาะ เราก็มีวิธีดู ถ้าคนยังไม่เคยดูก็ อาจจะยังไม่ชัดเจน แต่หมอแตงมาบ่อยนี่เห็นไหม ใบมี3ใบ ใบของกาวเครือก็นะครับ จะแตกออกมาประมาณ3ใบนี่ ใบสากๆ เถาก็จะเป็นแดงๆเนาะครับ นี่3ใบอย่างนี้ เป็นเถาไปนะครับ มันก็จะมีทั้ง กาวเครือต้นกาวเครือแดง นี่นะครับ รากของกาวเครือแดงก็จะมียางแดงๆออก นี่ยางเริ่มออกแล้ว ยางตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่บำรุงกำลังได้ดี ฝาดแก้พิษงูได้ด้วย นี่ครับ เวลาเรา หายาเราก็จะไม่ได้โค่นทำลายเอากิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ อย่าไปเอากิ่งใหญ่มากเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวเที่ยวต่อไปไม่มียาใช้ นู่นครับเสาหนึ่ง เห็นไหมครับพันขึ้นต้นไม้นู่นต้นไม้ต้นนั้นใกล้จะตายแล้ว เห็นกันชัดแล้วเนาะ เห็นชัดแล้วว่า กาวเครือแดงนี่บำรุงกำลัง ทีนี้ได้3ตัวแล้วไปอีกเหลือ2ตัว นี่ครับมาถึงตรงนี้เราจะเห็นอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าต้น ภาษาอีสานเขาเรียกว่าต้นตีนตัง ภาษาของหมอพื้นบ้านก็จะเรียกว่าบักตึงตัง กินแล้วแข็งแรงพลังวังชาไม่รู้มาจากไหนก็เลยเรียกว่าตึงตัง นะครับอันนี้ก็ ตัดเอา เนี่ยกิ่งประมาณนี้ ก็ได้ เห็นลักษณะใบกันหรือยังครับ ลักษณะใบก็จะออกเรียงสลับอย่างนี้ใบ ขนๆนิดๆใบเล็กๆดูรังใบ ดูเปลือกเถา เปลือกเถาก็จะเป็นเนี่ยแตกลายขึ้นไป ทีนี้ก็ เราก็ตัดเอา ใช้ได้แล้วกิ่งเล็กๆอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว ไม่ได้ใช้เยอะนะครับใช้แค่ ประมาณกำมือเล็กๆของเรา นี่ ใช้แค่นี้แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ไปเลย นี่แหละครับ ตัว ดำๆเนี่ย เรียกว่าพญาช้างดำ แล้วก็ตัดเอาครับ ตัวนี้ เราก็จะเอารากดีกว่า เพราะว่าหน้านี้หน้า หนาวตอนนี้หน้าหนาวเราก็ขุดเอารากดีกว่า นี่นะครับ ของพญาช้างดำ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้ก็จะพอนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะ ไหนๆก็ขุดแล้วก็ ขุดเอาอีก โอเค ได้มาแล้วเราก็ วิธีการนะครับ เราก็ไปสับเป็นชิ้นเล็กๆไปคั่วในกระทะให้มันเหลืองเหลืองหอมดีแล้วสำหรับ คนที่ ดื่มสุราได้ก็ไปแช่ในสุรากินมันจะ ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอแตงนะครับ